พี่น้องถามว่า กฐินริมรั้วผักริมรั้วในที่รกร้าง ผักริมรั้วกฐินริมรั้วพี่น้องนะบ้านเราว่ากันนี้แหละนะโบ ผักตำลึงมัง อะไรต่างๆก็แล้วแต่ อยู่ริมรั้วนี้เป็นรั้วในสถานที่รกร้าง แต่ที่นั่น มีเจ้าของแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร ดินนี้มีเจ้าของพี่น้องแต่เราไม่รู้ว่าของใคร ตำลึงมังปักห่มมังอะไรมังมันงอกเนี่ย เราไปเด็ดกินได้หรือไม่ เราไปเด็ดกินได้หรือไม่
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
พี่น้องถามว่า กฐินริมรั้วผักริมรั้วในที่รกร้าง ผักริมรั้วกฐินริมรั้วพี่น้องนะบ้านเราว่ากันนี้แหละนะโบ ผักตำลึงมัง อะไรต่างๆก็แล้วแต่ อยู่ริมรั้วนี้เป็นรั้วในสถานที่รกร้าง แต่ที่นั่น มีเจ้าของแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร ดินนี้มีเจ้าของพี่น้องแต่เราไม่รู้ว่าของใคร ตำลึงมังปักห่มมังอะไรมังมันงอกเนี่ย เราไปเด็ดกินได้หรือไม่ เราไปเด็ดกินได้หรือไม่ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง นี่ก็เป็นประเด็นที่ว่าใกล้ตัวเราพี่น้อง เห็นว่าเก่งเลี้ยงแล้วนะ ลูกบวบยังแล้วลูกฝักยังแล้วนูยังแล้วอีคาดใบตำลึงปักห่มดมเลรัวเจ้านั้นเนาะนะมีครบ ถามว่าเราเด็ดกินได้ไหมพี่น้องต้องประเมินว่า สิ่งดังกล่าวนั้น เมื่อก่อนในอดีตเนาะพี่น้อง เรื่องปักห่มตำลึงปักริมรั้วนี้มันไม่มีมูลค่ามันไม่มีราคา ซึ่งอดีตแหล่งอดีตนี่ของปนันเคยเอาก็เอาเลยพี่น้องยอดอัวครกยอดยารวง ยอดจิก มันไม่มีค่ามันไม่มีราคาในอดีตเนี่ยเจ้าของจะเบิดปลาเล้งก็ไม่เสียดายแต่ณปัจจุบันนี้พี่น้องมันมีค่าและมันมีราคา มัดละ10 บาทกำละ10 บาทตำลึงกำละ10 บาทพี่น้องพาไป10 กำ100แล้วพา20 กำ200แล้วเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ชาวโค้งมันห่วงแหนและก็มีราคา เพราะฉะนั้นตามฮูกมชาโรเลวนี้พี่น้องก็ถือว่าไม่สามารถไม่อนุญาตที่จะเอา ไม่อนุญาตให้เราเอาถือว่าเอาไม่ได้เพราะของมีเจ้า ยกเว้นถ้าหากว่าเจ้าของเรารู้จักดีพี่น้องว่าเป็นใคร และเรากาซอนหรืออยากกินว่าถ้าเราเอาผักตำลึงมันสักกำนี่มันคงอนุญาตไม่ว่า อันนี้ฮารุสอนุญาตให้เอาได้ แต่ขณะเดียวกันพื้นที่ที่พี่น้องถามมานี่ไม่รู้ของใครเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นไม่อนุญาตให้เอาทางด้านฮุกุมชะเราะและด้านฮุกุมวะโร ดังนั้น ก็ เอาไม่ได้พี่น้องนะเพราะของมีเจ้าของมันถือว่าเป็นการ เอาไปกินสิ่งที่ฮารัมเมื่อเป็นสิ่งที่ฮารัมเข้าไปในท้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า กุลลุละฮมินนาบาตาอันฮารอมิน ฟันนารุเอาลาบิ ทุกเนื้อหนังนี่พี่น้องที่งอกเงยขึ้นมาเติบโตขึ้นมาจากของที่ฮารัม ฟันนารุเอาลาบิไฟนรกนั้นเหมาะสมที่สุด เนาะวัลลอฮ์ สุดท้ายนี้พี่น้อง ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสม ยีสมัน คุณภาพเหนือราคา ต้องมีดตรา 81 เท่านั้น